ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMind ที่ ซึ่งนวัตกรรมพบกับวิศวกรรม และความแม่นยำหลอม รวมเข้ากับสมรรถนะวันนี้เราจะพาคุณมาพบกับหนึ่งในยานยนต์ ที่ได้รับการคาดหวังมากที่สุด ในยุคต่อไป Toyota Hilux Travo ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่ Toyota ได้สร้างขึ้นใหม่ทั้งหมด เพื่อยกระดับแนวคิดของความแข็งแกร่งความหรูหรา และเทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่างแท้จริงวันนี้เราจะพาคุณสำรวจ Hilux Travo คันนี้ในทุกมิติทั้งดีไซน์อันโดดเด่น ขุมพลังไฮบริดห้องโดยสารสุดหรูและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่พร้อมจะเปลี่ยนโฉมวงการรถกระบะไปตลอดกาล ชื่อ Hilux เป็นตำนานที่ทั่วโลกรู้จักกันดีในฐานะสัญลักษณ์ของความทนทาน และความน่าเชื่อถือเป็นรถกระบะที่พิชิต ภูเขาทะเลทราย และเส้นทางอันโหดร้ายมานับไม่ถ้วนตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา Hilux ได้สร้างชื่อเสียงว่าเป็นรถที่ไม่มีวันพังแต่เมื่อโลกยานยนต์ก้าวเข้าสู่ยุคแห่งพลังงานไฟฟ้า และระบบอัจฉริยะโตโยต้าก็เห็นถึงโอกาสที่จะยกระดับตำนานนี้ขึ้น ไปอีกขั้นและนั่นคือที่มาของ Hilux Travo ชื่อที่สื่อถึงการเดินทางการเปลี่ยนผ่านและความก้าวหน้าอย่างแท้จริง เพียงแค่แรกเห็น Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ก็สร้างความประทับใจทันทีดีไซน์ของมันแตกต่าง จาก Hilux รุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัดแต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความแกร่ง ที่เป็นหัวใจหลักไว้ได้อย่างครบถ้วนด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมซาติน พร้อมไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์อัจฉริยะที่ให้ความสว่างเฉียบคมฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่เฉียบ และโค้งงอสื่อถึงพลังและความแม่นยำกันชนหน้าถูกออกแบบ ให้ผสมผสาน ทั้งความงาม และประโยชน์ใช้สอยมีช่องระบายอากาศแบบแอโรไดนามิก และแผ่นกันกระแทกสำหรับการลุยในมุมมอง ด้านข้าง Travo ดูสูงใหญ่ และมีความทรงพลังขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดซุ้มล้อ และบังโคลนมีมัดกล้ามแน่น พร้อมเส้นสายที่ไหลลื่นจากหน้าจรดท้ายอย่างลงตัวเป็นดีไซน์ที่สะท้อนทั้งความสง่างาม และความแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ รุ่นใหม่ล่าสุดของ Toyota ซึ่งเป็นโครงสร้างเดียวกับ Land Cruiser และ Tundra รุ่นใหม่ แพลตฟอร์มนี้ช่วยเพิ่มความแข็งแรงลดน้ำหนัก และให้ความนุ่มนวลในการขับขี่มากขึ้น โดยไม่สูญเสียความทนทานระบบช่วงล่างได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยใช้แบบปีกนกคู่ด้านหน้า และ Multi-Link coil spring ด้านหลังมอบการทรงตัวที่ดีเยี่ยมและความสบายสูงสุดในทุกสภาพถนน หัวใจสำคัญของ Hilux Travo คือระบบขับเคลื่อนไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ ใต้ฝากระโปรงติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ สองจุดสี่ ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้พละกำลังรวมถึง สามร้อยยี่สิบหก แรงม้า และแรงบิดมหาศาลกว่า หกร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ขุมพลังนี้ให้ทั้งอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมความสามารถในการลากจูงสูง และความประหยัดน้ำมันที่เหนือกว่า เดิมระบบไฮบริดถูกออกแบบ ให้สลับการทำงานระหว่างพลังงานไฟฟ้า และเครื่องยนต์เบนซิน ได้อย่างชาญฉลาด เพื่อให้เหมาะกับสภาพการขับขี่ และช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ Travo มาพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบทั้ง Eco Normal Sport และ Terrain เพื่อให้ผู้ขับสามารถปรับลักษณะการตอบสนองของรถได้ตามต้องการระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบอิเล็กทรอนิกส์ Multi Terrain Select จะปรับแรงส่ง และระบบควบคุมการยึดเกาะให้เหมาะกับพื้นผิวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหิมะหรือทางหิน Hilux Travo พร้อมรับมือได้อย่างมั่นใจ ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่พัฒนาใหม่ ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและกระจายแรงบิดได้ดียิ่งขึ้นผสานกับระบบเบรกแบบชาร์จพลังงานกลับและคันเร่งอัจฉริยะทำให้การขับภายในห้องโดยสารของ Hilux Travo จะทำให้คุณประหลาดใจ โตโยต้าได้ยกระดับแนวคิดของห้องโดยสารกระบะให้กลายเป็นพื้นที่หรูหรา และสะดวกสบายที่สุดเท่าที่เคยมีมาวัสดุภายในทั้งหมด เป็นเกรดพรีเมียมทั้งพื้นผิวนุ่มตกแต่ง ด้วยอลูมิเนียมขัดมันและหนังแท้คุณภาพสูงเบาะคนขับปรับไฟฟ้า พร้อมระบบจดจำตำแหน่ง และระบายอากาศพวงมาลัยหุ้มหนังเจาะรู ให้สัมผัสหรูหราการจัดวางปุ่มควบคุมทั้งหมด ถูกออกแบบอย่างมีหลักสรีรศาสตร์ เพื่อให้ผู้ขับเข้าถึงได้ง่ายและปลอดภัย กลางคอนโซลติดตั้งจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วความละเอียดสูง พร้อมระบบ Smart Connect รุ่นใหม่ล่าสุด รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ได้อย่างต่อเนื่อง หน้าจอแสดงผลหลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วปรับเปลี่ยนธีมการแสดงผลได้หลากหลายทั้งข้อมูลสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดหรือระบบนำทาง Hilux Travo ยังมาพร้อมจอ Head-Up Display แบบเสมือนจริง Augmented Reality แสดงข้อมูลสำคัญอย่างความเร็วเส้นทางนำทาง และสถานะพลังงานไฮบริดบนกระจกหน้าโดยตรงสำหรับคนรักเสียงเพลงโตโยต้าได้ร่วมมือกับ เจ บี แอล เพื่อพัฒนาระบบเสียงพรีเมียม สิบ ลำโพงให้คุณภาพเสียงรอบทิศที่เต็มอรรถรส เบาะหลังได้รับการขยายพื้นที่ให้กว้างขึ้นมีพนักพิงปรับเอนได้เพิ่มความสบายสำหรับผู้โดยสารมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี หลายจุดที่ชาร์จไร้สาย และไฟสร้างบรรยากาศภายในแบบเลดให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในรถ เอส ยู วี หรูมากกว่ารถกระบะทั่วไป กระจกหลังสามารถเลื่อนเปิดไฟฟ้าเพื่อรับลมเพิ่มเติม หรือเพิ่มทัศนวิสัย โตโยต้าคิดละเอียดแม้แต่พื้นที่เก็บของใต้เบาะและในคอนโซลกลางเพื่อให้เหมาะกับการเดินทางไกลหรือใช้งานเชิงพาณิชย์ ด้านความปลอดภัย Hilux Travo ยังคงยึดมั่น ในปรัชญาของโตโยต้ามา พร้อมระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที่รวบรวมเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูงอย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาเลนระบบเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนรถตัดหลังและระบบช่วยจอด อัจฉริยะกล้องรอบคันมอบมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมกล้องใต้ท้องรถ เพื่อช่วยในการลุยทางวิบากอย่างปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับ โดยใช้เทคโนโลยีจดจำใบหน้า หากตรวจพบว่าผู้ขับมีอาการง่วง หรือเสียสมาธิระบบจะแจ้งเตือนให้พักทันทีถุงลมนิรภัย ถูกติดตั้งรอบห้องโดยสารทั้งด้านหน้าด้านข้าง และบริเวณหัวเข่าเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ในทุกสถานการณ์ สำหรับสมรรถนะออฟโรด Hilux Travo อยู่ในระดับแถวหน้าด้วยความสูงจากพื้นเกือบ สองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร มุมปะทะและมุมจากที่ปรับให้เหมาะกับการลุย พร้อมระบบจัดการแรงฉุด อัจฉริยะรถคันนี้พร้อมพิชิตทุกเส้นทางระบบไฮบริดช่วยให้สามารถขับแบบเงียบในพื้นที่ธรรมชาติได้ โดยไม่สร้างมลพิษระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน Hill Descent Control โหมดคลาน Crawl Mode และ Diff Lock ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพเส้นทาง โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนแบตเตอรี่ไฮบริดถูกออกแบบ ให้มีอายุการใช้งานยาวนาน และรีไซเคิลได้ง่ายระบบเบรกที่ชาร์จพลังงานกลับช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมัน และลดการปล่อยคาร์บอนโตโยต้าระบุว่า Hilux Travo สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถกระบะขนาดใหญ่ระดับนี้ ระบบไฟส่องสว่างภายนอกเป็นเลดทั้งหมด พร้อมไฟเลี้ยว ไหลแบบ sequential และไฟหักเลี้ยวอัตโนมัติลายไฟหน้ามีเอกลักษณ์โดดเด่น ทั้งกลางวันและกลางคืนพื้นกระบะหลังทำจากวัสดุคอมโพสิตเสริมแรงทนต่อแรงกระแทก และการกัดกร่อน โตโยต้ายังมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกมากมาย เช่นช่องเสียบไฟ ในกระบะตะขอยึดสัมภาระและอินเวอร์เตอร์จ่ายไฟสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ เช่น เครื่องมือช่างหรืออุปกรณ์แคมป์ สำหรับผู้ที่ต้องการความสปอร์ตและหรูหรา โตโยต้ามีรุ่น จี อาร์ Sport ที่มาพร้อมช่วงล่างจูนพิเศษล้ออัลลอยสีดำดีไซน์เฉพาะตัวและตกแต่งภายในด้วยสีแดง ให้ทั้งอารมณ์พรีเมียม และความเร้าใจ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรุ่นต่อยอดของชื่อเสียง ในอดีต แต่มันคือการประกาศถึงความมุ่งมั่นของโตโยต้าในการสร้างสมดุลระหว่างความแข็งแกร่ง กับเทคโนโลยีระหว่างประเพณีกับนวัตกรรมมันคือสะพานเชื่อมระหว่างรถกระบะเพื่อการใช้งานกับความสะดวกสบาย ในระดับรถ เอส ยู วี โตโยต้าทดสอบ Travo ในทุกสภาพอากาศทั่วโลก ทั้งในความหนาวจัดของยุโรปเหนือ และความร้อนแรงของทะเลทรายออสเตรเลีย เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในทุกสถานที่ผลลัพธ์คือรถกระบะที่พร้อมสำหรับทุกภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกหนัก การเดินทางไกล หรือการผจญภัยสุดขอบโลก จากมุมมองของผู้ขับ Hilux Travo มอบความมั่นใจทุกครั้งที่จับพวงมาลัย การตอบสนองของคันเร่งราบรื่น และทรงพลังการควบคุมแม่นยำ และระบบอัจฉริยะที่คอยช่วยให้รถปรับตัวเข้ากับถนน และสภาพแวดล้อมได้อย่างกลมกลืน การขับขี่ให้ความรู้สึกหรูหราแต่มั่นคงทุกขณะ โตโยต้ายังออกแบบให้ Travo รองรับการใช้ชีวิต ยุคดิจิทัล เต็มรูปแบบ ด้วยแอป MyToyota เจ้าของรถ สามารถสตาร์ทเครื่องตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ดูข้อมูลการขับขี่หรือระบุตำแหน่งรถได้จากระยะไกลการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ทำให้รถทันสมัยอยู่เสมอ ระบบนำทางอัจฉริยะยังคำนวณเส้นทางตามสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์อีกด้วย ในยุคที่โลกยานยนต์กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว Hilux Travo คือสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมันคือจุดรวมระหว่างความเชื่อถือได้ระดับตำนานของโตโยต้ากับอาณาแข่งการขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้ามันคือผลลัพธ์ของวิศวกรรมอันล้ำหน้าวิสัยทัศน์อันชัดเจน และความเข้าใจลึกซึ้งในสิ่งที่ผู้คนต้องการจากรถกระบะยุคใหม่ ไม่ว่าคุณจะใช้เพื่อการผจญภัย ธุรกิจ หรือชีวิตครอบครัว Hilux Travo สามารถปรับตัวเข้ากับทุกความต้องการการทำงานของระบบไฮบริดที่เงียบสงบทำให้เหมาะกับเมืองขณะที่ความแข็งแกร่ง และความอึดทำให้พร้อมสำหรับทุกเส้นทาง Hilux Travo คือนิยามใหม่ของการขับขี่ที่ผสานพลังความรับผิดชอบ และความยั่งยืน ในโลกที่ยานยนต์ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งโตโยต้าไม่ได้เดินตามแต่เป็นผู้นำ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก คือหลักฐานที่ชัดเจนว่าความก้าวหน้าไม่จำเป็นต้องทิ้งอัตลักษณ์ และพลังไม่จำเป็นต้องแลกด้วยสิ่งแวดล้อมมันคือรถกระบะยุคใหม่ ที่รวมทุกคุณค่าไว้ในคันเดียว ทรงพลังประหยัดรับผิดชอบ และพร้อมสำหรับอนาคต สำหรับผู้ที่แสวงหาการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างความน่าเชื่อถือเทคโนโลยี และความยั่งยืน Toyota Hilux Travo คือคำตอบมันคือบทต่อไปของตำนาน Toyota ที่สานต่อประสบการณ์และความหลงใหลจากอดีตสู่ยุคใหม่ของการขับขี่อย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือคำประกาศถึงวิสัยทัศน์ของอนาคต Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ความแข็งแกร่ง ที่ได้รับการกลั่นกรองใหม่ พลังที่ถูกตีความใหม่ และนวัตกรรมที่ถูกยกระดับอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชม MotorMind แหล่งรวมเรื่องราวแห่งอนาคตของยานยนต์อย่าลืมก